ขอกราบขอบพระคุณต้นสับปะรดสำหรับคุณแม่เยานะคะ แม่เยาเยอรมันนะคะ คุณแม่ บุญหนุนนำบุญรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้แม่เยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ขอให้พญาคชสารปกปักรักษาแม่เยาตลอดไปนะคะ แม่จ๋าร่ำร่ำรวยรวย บุญหนุนนำตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะแม่ ต้นสับปะรดจากแม่เยานะคะ คุณแม่เยอรมันนะคะ อันได้เมตตาพี่มอส ขอบพระคุณนะคะ แม่เยาจ๋า นี่ค่ะ สับปะรด บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่เยานะคะ แม่นู่นนะคะ พี่มด นู่นไพลินนะคะ แม่นู่น ไพลินช้างไม่มีช่องอยู่หลังพี่มดคุณนะ โมทนาสาธุบุญนะคะ แม่จ๋าขอให้บุญบารมีพลายมดปกปักรักษาแม่เยา และครอบครัวตลอดไปนะคะ แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แม่จ๋า สาธุสาธุค่ะ